กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EternalDarkness ครับผมสำหรับคลิปนี้ยังเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่เราจะมาหาเศษซากดาวตกกันในทวีปอีกหนึ่งทวีปนั่นเองครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ
騎士団の奴らに相手をさせるか。
แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้เรายังอยู่กับกิจกรรมที่เรียกว่าดาราดับแสงที่รอวันกลับนั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ในคลิปนี้รายละเอียดวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ดาราดับแสงใน ชิงเกตนะครับชิงเกตตรงนี้ก็จะอยู่ในบริเวณรอบๆเมืองทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็จากตำแหน่งที่ผมได้แปะอยู่ในรูปภาพนี้นะครับก็จะเป็นการคล้ายๆเป็นการกึ่งวิ่งรอบนอกของตัวเมืองนั่นเองแต่จะมีตรงไหนบ้างอ่ะเดี๋ยว จะพาคุณผู้ชมไปดูแล้วกันนะครับ เริ่มจากจุดแรกที่ผมยืนอยู่ก่อนเลยครับนี่ตรง ใกล้ๆกับหุ่นไล่กาตรงนี้ เราจะเริ่มตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ลูกที่หนึ่ง หลังจากนั้น เราจะมา เจอลูกที่สองต่อกันเลย แล้วก็ลูกที่สาม เนี่ยมันจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับสะพาน เห็นไหมอยู่ใกล้ๆกับสะพาน เราจะเริ่มวิ่งเข้าวงนอกแล้ว เราจะเริ่มวิ่งเข้าวงนอกแล้ว นี่ก็จะเป็นลูกที่3นะครับ จากนั้นต่อกันติดๆไปเลย เราจะวิ่งต่อกันติดๆไปเลย หรือถ้าคุณอยากจะวาร์ปมาจากทางจุดวาร์ปก็ทำได้นะ ก็ต้องบอกว่าทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามาจากจุดวาร์ปตรงนี้นะนี่นะถ้าเรามาจากจุดวาร์ปตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาหากัน นี่ตรงจุดวาร์ปใกล้ๆจุดวาร์ปนี่เลย แล้วก็ ข้างล่าง ตรงนี้ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะ ลูกที่5แล้วก็ พยายามวิ่งอยู่ในรอบนอกนะครับ ตำแหน่งของมันจะอยู่ในบริเวณแถวๆนี้แหละ เห็นแล้ว
ここだよ。
โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้ว6ลูกนะจ๊ะ เรายังคงวิ่งอยู่ในบริเวณรอบนอกนะครับ ไม่ไปไหนนะ ไม่ไปไหนนะ
風だ。
断罪。元気出してよ。
ในช่วงบริเวณของรอบนอกตรงนี้นะครับ นี่ตรงหินข้างล่างนี้ ครบและ7ลูก เราเก็บครบแล้ว7ลูกตามเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าเรายังต้อง เก็บในส่วนที่เหลือต่อ ก็จากตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนมากครับ เพียงอาจต้อง ลงมือลงแรงวิ่งซะหน่อย จับสัญญาณได้ในบริเวณแถวๆนี้ สูตรยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณจับสัญญาณบริเวณใกล้ๆได้ ถ้าหาในจุดที่เป็นข้างล่างได้ ก็
よいしょ、よいし
ถ้าหาจุดที่มันอยู่ข้างล่างไม่ได้ ก็แสดงว่ามันอยู่ข้างบน ในตำแหน่งเดียวกันนะ ในตำแหน่งเดียวกัน ก็ลองไล่ตำแหน่งดูก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้น หลังจากนั้นก็ จะวิ่งไปตามทางเลย วิ่งอยู่ในบริเวณโซนนอก นี่ตรงนี้ กำลังทำพิธีบูชา
ょ。
ป่งโป้ง <laughs>
姿を見せよ、オズ。は？
โอเค จากนั้นนะครับเราก็ เดินขึ้นไปนิดนึง ก็เหมือนกับกลับสู่เส้นทางนั่นแหละครับ มันเป็นการกลับเส้นทางของตัวเอง พยายามวิ่งรอบนอกของตัวเมือง ของหมู่บ้าน ไม่ได้ไกลจากแถวนี้สักเท่าไหร่นะครับ
手合わせしようじゃないか。
はあ。
โอเค เก็บอีกหนึ่งชิ้น แล้วหลังจากนั้น
お。
เราก็ วิ่งตัดลงมาข้างล่างนี้ จะวิ่งตัดลงมาตรงบริเวณข้างล่างนี้นะครับ เริ่มค่อยๆทยอยเจอ ไม่ใช่ นี่ จากนั้นนะครับ เราจะขึ้นไปในบริเวณ วิหาร
走るより飛ぶ方。
ซากปรักหักพัง ต้องใช้คำว่าซากปรักหักพังน่าจะดีกว่า
姿を見せよ、オズ。は？
ก็จากจุดข้างล่างนะครับ เราจะฉีกเลย เราจะฉีกวิ่งขึ้นมาอยู่ในบริเวณข้างบน อาจจะมีศัตรูรบกวนบ้าง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะ
一緒に遊ぼうよ。乱暴だな。ミュージック。はっ、いや。
โอเค มันน่าจะอยู่ในบริเวณแถวๆเนี้ยใกล้ๆ นี่ไง <laughs> มันกำลังขุดอยู่เลย ได้อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้น่าจะเป็นจุดแถมหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันอยู่ใกล้ๆกัน ก็เอาไปเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยเอาไปเลย คว้ามันไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะฉีก เราจะฉีกขึ้นไปในบริเวณที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็พอฉีกข้างล่างเสร็จปั๊บ ฉีกเส้นมาจากข้างล่าง แล้วก็จะกลับขึ้นไปข้างบนใหม่ อยู่บริเวณแถวนี้หรือเปล่า
逃げようなんて思わないでよね。
อยู่บนเขา <laughs> มันอยู่บนเขา
一緒に遊ぼうよ。ヤッホー。
จากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะฉีกมาในบริเวณนี้ เห็นนะ จุดปรากฏละ จุดปรากฏขึ้นมาละ ก็น่าจะอยู่ในแถวๆนี้นะ นี่เห็นกำลังขุด ผมว่าใช่ <laughs> ผมว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันฉุดต้องใช่สิ
一緒に遊ぼう。走るより飛ぶ方。
มันขุดหีบสมบัติแต่อุกกาบาตอยู่ข้างๆ
姿を見せよ、オズ。
ก็ถือว่าถูกนะ <laughs> ไม่ผิด ไม่ผิด
風だ。
お嬢様の仰せのままに。
เห็นมันขุดหีบสมบัติข้างในอ่ะได้ เก็บให้ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง อ่ะฮะ
走るより飛ぶ方が早いよ。はっ。
ก็ อีกจุดหนึ่งก็น่าจะอยู่ในบริเวณแถวๆนี้ น่าจะเห็นมันขุดกันอยู่ผมว่าใช่อ่ะ <laughs> อยู่ในถ้ำ เห็นขุดกันอยู่ในถ้ำผมว่าใช่อ่ะ นั่นไงจริงๆด้วย
足元に気をつけて。
มันอยู่ในถ้ำ คือถ้าไม่อยู่ในถ้ำก็แสดงว่าต้องปีนเขา สูตรเดิมสูตรเดิม
逃げようなんて思わないでよね。
โอเค แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่บนเขาอีกลูกหนึ่งแหละ ก็ปีนขึ้นเขาไปเลย <laughs> ลงได้ก็ต้องปีนได้ มันต้องอยู่ในบริเวณแถวๆนี้แหละ ไม่น่าจะไปไหนได้ ค้นดูให้ทั่วๆ นี่เจอแล้วเจอแล้ว มันกำลังตรวจสอบเลย
姿を見せよ。
นี่จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ จากตรงนี้ เดี๋ยวเก็บก่อน จากตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายละ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายละ ก็คงต้องเหนื่อยปีนเขาหน่อยละ เอายังไม่ยัง <laughs> ยังมีอีก นี่ข้างบนนี้ค่อยๆปีนขึ้นมาแล้วก็ น่าจะ อยู่แถวๆนี้ อ๋อเจอแล้ว กำลังบูชา
風だ。
โอเค ก็เป็นการวิ่งนะครับจากบริเวณตรงนี้ผมวิ่งมาจากจุดเริ่มต้นที่อยู่ตรงนี้ ผมวิ่งมาจากจุดเริ่มต้นที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นมานะครับค่อยๆวิ่งมาจากทางรอบนอก ผมก็ค่อยๆวิ่งมาจากทางรอบนอกไปเรื่อยๆๆๆๆๆอาจจะมีแวะบ้างเป็นจุด2จุดนั่นเองนะครับก็ ถือว่าเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดแล้วถ้าใครยังอาจจะงงอยู่ตำแหน่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะภาพนะครับเดี๋ยวผมแปะภาพแทรกเอาไว้ให้นั่นเองนะครับผมเผื่อใครอยากจะมาสำรวจ อยากจะมาสำรวจแล้วก็อยากจะรู้ในตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ด้วยก็ประกอบดูไปประกอบควบคู่ไปด้วยนะครับไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะก็นี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับกิจกรรมดาราดับแสงที่รอวันกลับของวันนี้ ของวันนี้ทั้งหมด ทั้ง3คลิปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเก็บครบเราจะมีเวลาเหลืออีก1ชั่วโมงหลังจากนั้นก็พอครบ1ชั่วโมงก็ค่อยกลับมาเก็บใหม่นั่นเองนะครับทำแบบนี้วนไปวิ่งเก็บของวนไปนั่นเองครับผมถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปหน้า สำหรับคลิปหน้าแน่นอนว่าจะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวแห่งความฝันอันหลอกลวงที่จะโผล่เข้ามาอย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นผมเองก็ยังไม่รู้นะครับเราจะต้องรอกันไปพร้อมๆกันนั่นเองตอนนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอให้กิจกรรมอันนี้มันเปิดขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย